ว้าทำอะไรกันที่นี่ บัตร อู้รถอะไรวะเนี่ย อู้ อู้ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่
ช่างต้น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
นานเลย
โอ้ทำอะไรนี่
เออกระชายเอราวไฟ
เราไฟ อู้ ไม่ได้เจอกันกี่เดือนแล้ว
โอ้หลายอยู่
<laughs> คิดถึงอยู
เขาล้างรบกันยังเลย่
ฮะ
เขาหยุดรบกันยัง
หยุดแล้วเดี๋ยวก็น่าจะมีต่อนะ
มีจอย
อืม
ที่ว่าจะไปหาเก็บปลอกกระสุนขายอยู่เนี่ย
จะไปเก็บลูกระเบิดขายบ่
ปลอกกระสุนไง
ปลอกกระสุนนะ โอ้เขาเก็บกันหมดแล้ว อืม ทำเราไฟใส่คันไหนนี่
ใส่ของ เออเขามาทำหัวตอนนั้นแล้วยังไม่ได้ใส่
อืม อู้นี่เวทีมวย ไปต่อยมวยกันไป ต่อยผมไหม บ้านมดตะนอยครับมีเวทีมวยด้วยนี่เขามี ไว้ซ้อมมวย นี่ โอ้ นึกถึงสมัยนั้นเลยสมัย
เอารถเลย
ฮะ
เอารถเลย
ไม่เอาหรอก
จริงครับ
มีร่มจอดแล้วก็จอดไว้นี่แหละ
ไม่บอกจะเอาไปวิ่งดินนะเขาวิ่งกันพูดพูดพูดอยู่นะ
บอก งานเยอะไหมล่ะ
ก็ได้ไงเขาวิ่งอยู่นะ
งานมันเยอะหรือเปล่า
โอ้งานมันก็มีด้วยเลยวิ่งวิ่งหิน
บอก อืม ให้เขาวิ่งไปนี่รถใครนี่ หึ
รถเอ่อเครื่องเสียงไอ้รถ
อืม
ไอ้ชื่ออะไร เรามาทำสี
อืม
ใช่คันไม่ใช่ตอนนั้นพี่ก็มาเห็นโอ้ไม่เห็นหรอก
ไอ้คันนี้นะ
ไอ้คันที่จอดอยู่กับนู่น
คันนี้ ไม่แน่ใจ นี่ โอ้ทำสี มีรถบัสด้วยนี่
ไม่ไปหาช่างรถ
ช่างนบอยู่ไหน
อยู่ตรงรถพ่วง
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงบ้านหลังใหญ่เลยที่ว่าบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ หลังใหญ่กว่าเขา
ปากทางนู้นนะ
เนี่ยมันต้องเลี้ยวมาตรงนี้เลยมันจะอยู่ตรงตรงนี้เลย
อืม โอ้อันนี้มัน โอ้ ช่วงล่างหายหมดแล้วนี่ มาไว้นอนหรือเปล่าเนี่ย อืม รถบัสสมัยก่อน นี่ถ้าไปอยู่เขมรไม่แตกนะนี่โครงตัวนี้ โดนระเบิด ไม่แตก เขาน่าจะเอามาเป็น ที่นอนนะ รถบัสเนี่ย ยี่ห้ออะไร เบนซ์ มีป้ายด้วยนี่ ตาพญานี่
เอาไปวิ่งมาพี่
<laughs>
ล้อใส่
ใช่ไหม
ล้อใส่ไปวิ่งเลย
โอ้ตาพญาได้ดิ นี่ ใครเคยนั่งบ้างสายนี้นี่ตาพญานี่ เขาย้ายสำนักมาอยู่นี่หรือเปล่านี่ ฮะ ช่าง
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
แกย้ายสำนักมาอยู่นี่แล้วเปล่านี่
อยู่ข้างหน้านี่ไงตรงร้าน
เอาแล้วบ้านนู้นเหรอ
บ้านโน้นมันมันเข้าลำบากอะดิ
อ๋อ
พอเวลาเราทำสีแล้วเวลาออกมามันจะขูดต้นไม้
อ๋อที่เขากั้นปลูกกล้วยนั่นนะ
นั่นแหละ
มันมีที่จอดแล้ว
มันบุ
เอานี่
เขาเลยมาทำสี ตรงโลโก้มันน่ะ
อ๋อของคันไหนนี่
เขาวิ่งหินอยู่นี่แหละพี่ถ้าว่าอยู่นี่บ่อยๆแล้วก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่นี่แหละ
อ๋อสามหกป่ะ
ใช่
จิก้าป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อมาทำสีใหม่เหรอ
แดง ทำแค่ตรงโลโก้มันเฉยๆ
อ๋อ
ทุบออกแล้วทุบมันพัง
ไม่ใช่รถปั๊มคนใต้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ที่เขาพูดออกเสียงเหมือนคนใต้อะ
อืมน่าจะเป็นในรถปั๊มคนใต้นั่นนี่
ที่เขา สักลายเยอะๆแถวๆหลังอะ
เออ
ตัวเตี้ยๆนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ อืม
ขับรถสี่ประตูอะ
อืมปั๊มคนใต้
เขาให้ใส่กันชนวันนั้นก็เลย ใส่กันชนใหม่ก็เลยแกะนี่ออก
อืม เอา
เดี๋ยวจะทำ
จัดไปนี่ใครจะทำโครง ไฟโครงหลังคาก็มา ย้าย สำนักแล้วทางนู้น เขาอยาก
เอายาก
เจอกันใหม่ครับ ช่างต้นก็ขับมอเตอร์ไซค์มานี่นะ
ขับมอเตอร์ไซค์มั่งกระบะมั่ง
อืม
เพราะว่าผมต้องเอาช่างนกมาด้วยไง
อ๋อเอาช่างนกมาด้วย
ช่างนกขับรถไม่เป็นไง
โอ้ก็สอนแกนอ นี่โครงของสามหก นักมวยเขามาซ้อมทุกวันป่ะช่าง นักมวย
เดี๋ยวก็มาแล้ว
โอ้นี่ เวทีมวยครับ ปะขึ้นชกมา เอามี เหล้าคงเหล้าขาวด้วยเนี่ยนะ
ของพี่ต้องเกี่ยวกับตนก เกี่ยวกับต้นนกกับ
อ๋อเปรียบเปรียบกับข้างต้นไม่ได้เนาะ คนละไซส์
เดี๋ยวคนมาใส่
เออ แต่ผมไม่เกี่ยงนะไซส์ไหนก็ได้นะ <laughs> ผมได้ทุกไซส์นะอืม สี่สิบเก้า ห้าสิบสองได้หมดเฮ้ยไม่เกี่ยวกันนะ เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม บ๊ายบายครับ เตะเขมร เตะเขมร